สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับมา อัปเดตการปลูก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับของผมก็คือ ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้แล้วก็มีความภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นต้นไม้ของพระราชานะครับ ก็คือ ฟิกนั่นเองครับหรือมะเดื่อฝรั่ง วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ให้เห็นก็คือ นี่ลักษณะคล้ายๆกับหอมนะครับ แต่ หอมหรือกระเทียมใบ แต่สอบถาม แม่วารีแล้วนะครับนี่เป็น พันไม้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่าต้นอะไร มันจะคล้ายๆกับกระเทียมและหอมนะครับในการแต้ม นี่เพิ่งแต้มลงไปนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือ ต้นมะเดื่อฝรั่งของผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ หรือปลูกไว้ ได้สัก ระยะหนึ่งที่ผมเริ่มทำช่องขึ้นมานะครับผมตอนนี้ต้นก็สูง มากแล้วนะครับ บางต้นนะครับบางต้นก็นี่ครับสภาพคือเข้าสู่หน้าฝนนะครับก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าสวนของใครๆที่ผมติดตามนะครับในกลุ่มมะเดื่อฝรั่ง พี่ๆกลุ่มมะเดื่อฝรั่งก็ช่วยติดตาม ช่องของ บ้านสวนแม่วลีด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับกับการทำสวน หรือการดูแลต้นมะเดื่อฝรั่งผมนี่ผมได้ ให้น้ำแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ขี้แพะลงไปนะครับพอดี ไปบ้านเพื่อนไปเยี่ยมฟาร์มแพะเพื่อนมาก็ได้ขี้แพะมา ก็เดี๋ยวจะลองมาลองใส่ดูนะครับคือต้นที่สวยเขาก็ สวยสูงโปร่งนะครับตอนนี้ลงดินไปแล้วนะครับต้นสูงนี่นะครับ รากก็ลงดินแล้ว ดึงไม่ขึ้นแล้ว <laughs> น่าจะแทงทะลุ ไอ้นี่ไปแล้ว แทงทะลุเข่งผมไปแล้วนะครับ นี่ฮะก็ยังอยู่จุดเดิมอยู่ครับเพราะว่า ฝนไม่ชุ่มนะครับผมก็ไม่กล้าย้าย เอาไปปลูกบริเวณอื่น ก็ยังอยู่จุดเดิม แต่บางส่วนครับนี่คือปัญหาที่เกิดจาก มดนะครับ มดก็ยังมารบกวน ต้นมะเดื่อฝรั่งผมเหมือนเดิมครับนี่ครับแก้ไม่ได้เลยครับ ผมก็ตามเพจของเรานะครับของมะเดื่อฝรั่ง มาตลอดก็ยัง พี่ๆเขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรอ่ะถ้าเรา ไม่ใช้สารเคมีมันก็ปัญหามันก็แก้ยากครับนี่ครับ มันขนตัว เพี้ยครับขึ้นมาเนี่ยครับ ผมก็ต้องฆ่าเพี้ยนะครับ ตอนนี้มันก็ทำให้มากัดกินน้ำเลี้ยงของ ต้นมะเดื่อฝรั่งผมด้วยนี่ครับ เป็นลักษณะนี้มาหนึ่งกระถางนะครับแล้วก็ตายไปแล้วครับทุกครับเป็นมะละกอ ที่เกิดขึ้นแทนนะครับนี่ฮะ นี่ครับได้มะละกอแทนในกระถางนี้ นี่ก็น่าจะเกิดจากมดนะครับ เพราะว่าดูข้างล่างแล้วโอ้โหเป็นขุยเลย ทีนี้ ส่วนนี้นี่โดน ศัตรูคือน่าจะเป็น แมลงหรือแมงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นชนิดไหน มากินซะใบผุหมดเลยครับ ปัญหา หน้าเข้าสู่หน้าฝนก็จะเป็นราสนิมนะครับ ที่ใบ ก็ยังไม่เกิดนะเพราะว่าฝนมันยังไม่ซุบ ฝนยังไม่เยอะนะครับ ที่บ้าน นี่ครับ ทีนี้ นี่ครับ อันนี้หาตัวไม่เจอนะครับ เห็นแต่ ทิ้งแต่ ขี้ไว้ครับเนี่ย แต่มันกินก่อนที่ผมจะได้กลับมาที่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็เดินทางกลับมาลำบากหน่อย ครับ เนี่ยมันเล่นไปสักหลายต้นเลยครับ นี่ครับ ใบปลุหมดเลยครับ แต่ต้อง หาให้เจอครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแมลงอะไรมากิน ผมปลูกมา ก็ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เคยเห็นรอยแมลงมากัดกินนะครับ นี่นะครับ มันกินของผมไป3กระถางนะครับ แต่3กระถางนี้รู้สึกจะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน มันก็น่าสนใจตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ปุ้นเลย ทีนี้ ส่วนทางนู้นนะครับ พวก อีลักกี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายพันธุ์อะไรก็จำไม่ได้แล้ว ก็ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ใบเขาไม่โดน นี่ฮะ ก็ใครที่รู้พอจะทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ ว่าน่าจะเป็นแมลงอะไร มาแอบกินใบนะครับ ปลุเลยครับ นี่ครับ แล้วลงดินยังไม่ได้อีกโอ้โหผมก็กลัว มีอยู่15กระถางตอนนี้ไปแล้ว1นะครับ ไปแล้ว1กระถาง เป็นมะละกอแทนละ3ต้น4ต้นมะละกอก็3ต้นนะครับ จะเอาไปลงดินก็ฝนยังไม่ตกอีก โน่นทางโน้นครับนี่ก็ติดลูกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสวนมะนาวครับ นี่ครับที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมครับ สวนมะนาวดกมากครับ มะนาว2ต้นนี้นะครับ ได้ผลให้ผลแล้วก็กินทั้งปีครับ ไม่ต้องไปซื้อเลยครับ ถ้าเฉพาะใส่ในครัวเรือนนะครับ ถ้ามีงานก็มันก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะมันไม่พอ แต่ถ้า จะทำน้ำพริกทำน้ำจิ้มอะไรแค่นี้2ต้นนี้เอาอยู่ครับ ที่บ้านสวนแม่วลี นี่ครับ อันนี้ก็ติดลูกนะครับ ตอนแรกนี่ก็โดนมดเหมือนกันครับ เขาสู้จนชนะครับ กระถางนี้ แต่ มดก็ยังขึ้นที่กอเขาอยู่ครับ ผมแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ตาผมบอกให้เอา แฟบนะครับ หรือผงซักฟอกมาโรยผมก็โรยแล้วครับ แต่ไม่กล้าโรยเยอะนะครับ เพราะว่ากลัวว่า โรยเยอะแล้วมันจะกระทบกับ ต้นมะเดื่อฝรั่งของผมนะครับ หรือต้นฟิก นี่ก็เริ่มติดลูก อีลักกี้ติดลูกเยอะครับ นี่ครับ ติดลูกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปผัดดูนะครับ คือ ก็ดูมาก็มีบางท่านบอกว่าทานดิบก็ได้ก็คือเอาไปผัดไปแกงเหมือนคล้ายๆกับ มะเขือคล้ายๆกับ พืชผักทั่วไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เอามะเดื่อฝรั่ง ไปแกงดู นี่ฮะอันนี้ต้นนี้จะให้ผลครั้งแรกครับต้นนี้ครับนี่ครับ นี่ครั้งแรกเลยครับนี่ฮะ ติดลูกแล้ว ราสนิมก็ยังไม่โดนนะครับ นี่ครับบางส่วนก็ติดผลนี่ฮะอันนี้ก็ ให้ลูกให้ผลแล้ว อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเหมือนลองกระดุกครับแต่มดครับนี่ครับ วิ่งขึ้นของผมเกือบทุกต้นนะครับ นี่ก็เกิดปัญหาจากมดนะครับทำให้ลูกเขาเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะอันนี้สายพันธุ์อะไรครับเพื่อนๆรู้ก็ แนะนำมาบอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ลุ้นให้มันเป็นลูกลายๆนะครับแล้วก็ อยากให้ใบออกสี เผื่อจะรวยเขาบ้างนะครับ พอต้นนี้สูงมากนะครับ แล้วลงรากนะครับดูครับรากเขาอยากลงดินไปแล้วนะครับนี่ฮะ สูงใหญ่มากเลย ก็ ว่าจะเอาไปปลูกหน้าบ้านนะครับไว้เป็นร่มเงาได้เลยครับต้นนี้ดูแล้วแต่ตอนนี้รากมันลงดินไปแล้ว อาจจะอยู่ตรงนี้ถาวรครับต้นนี้นะครับ อาจจะได้เป็นร่มเงาอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จะเป็นต้นที่จะใช้ขยายกิ่งพันธุ์ไปในอนาคตนะครับ นี่นะครับใครที่ รู้วิธีนะครับพอดีผมเอาเปลือกไข่เอาอะไรมาใส่ด้วยนะครับ ทีนี้มดเข้ามาสิงสถิตอยู่แล้วไม่ไปไหนเลยครับ นี่ฮะขุยเขานะครับนี่ครับนี่ครับเป็นขุยอยู่ นี่ฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็เต็มเลยครับ ขุยนี่ครับอยู่ใต้ใบครับดูครับนี่ครับ ท่านไหนรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับนี่ผมก็จะลองเอาขี้เถ้านะครับลงดูอีกสักที พอดีมันไม่ไหวแล้วครับมันลุกลาน บุก ยอด อ่อนผมนะครับเต็มเลยครับนี่ คือเราจะใช้สารเคมีก็ไม่ได้ครับเพราะผมชอบ เกษตรแบบอินทรีย์แล้วทีนี้มันมีลูกมีผลแล้ว เราก็จะต้องเก็บทานครับดูครับ นี่ครับวันนี้ก็นี่ฮะสองลูกครับ สองลูกสวยๆเลย แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่งนะครับสามลูก นี่ครับ อันนี้แม่กับพ่อวลีแม่วลีกับคุณพ่อแกก็ รดน้ำให้นะครับแต่แกก็ไม่ค่อย ได้สังเกตว่ามันมีลูกสุกนะครับ ผมก็มาเจอสุกอีกแล้วเนี่ยสามลูกเดี๋ยวจะเก็บไปให้ พ่อตุ๋ยแม่ต้อยได้ชิมดู นะครับอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นผลไม้ของพระราชานะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเราทรงเอามาปลูกทางภาคเหนือนะครับ นี่เริ่มนะครับเข้ามา เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนี่ครับ สวยนะครับ สองลูกนะครับ กำลังจะสุกเลย แต่น่าจะเก็บได้ไปแค่สองลูกก่อนเพราะลูกนี้ไม่เก็บแต่ตอนนี้อุปสรรคนะครับอีกตัวหนึ่ง <laughs> ศัตรูไม่ใช่ศัตรูแล้วครับเพราะว่าเขา คง มาจับนะครับแล้วคงเห็นว่า มันมี ลูกอะไรสุกๆหอมๆนั่นก็คือนกนะครับนี่ครับรอยครับร่องรอย โอ้ผมเด็ดไปแล้วครับเด็ดทิ้งไปแล้ว เมื่อวานนี่ครับหายไปสองลูกเลย นกมาเจาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ เก็บ มะเดื่อฝรั่ง ไว้ ไปให้ พ่อกับแม่ลองทานดูนะครับพ่อกับแม่ผมลองทานดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอเก็บหน่อยนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมา ตัดให้ดูนะครับ วันนี้ได้สองลูกครับวันลูกนี้ยัง ถามว่านุ่มๆไหมยังครับยังแข็งอยู่ก็จะเอาสองลูกนะครับ ไปฝาก พ่อตุ๋ยแม่ต้อย นะฮะคนละลูกให้ชิมดู นี่ครับ ก่อนที่ น้องนกจะมาขโมยไปก่อน นี่หนึ่งลูกครับ ก็สุกนะครับเพราะว่านี่ครับ ยันน้ำหวานออกแล้วนะครับเยอะแล้ว นี่ได้สองลูกครับ ของผมยังมีไม่กี่ต้นเนาะนี่ครับ ก็ได้กิน ได้ทานครั้งละลูกสองลูกครับ โอเคครับ ครับมะเดื่อฝรั่งผมเอามาให้ตาลองตาผมครับ
อืม
นี่
อืม
สองลูก
หวานเนาะ
เป็นไง
หวาน
หวานไหม
หวาน
นี่ครับ
อืม
นี่ตาเพิ่งกินครั้งแรกนะครับ
อืม โบหวานเนี่ย อืมอืม อืม หวานอยู่
นี่ครับความภูมิใจของผมนะครับที่ปลูกไหนตัวใหญ่ดู
อืม ไว้เออ
โอเคครับอย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ
มา หน่วยสวยเจ้าเว้ย
นี่เหลืออีกลูกหนึ่ง <laughs> ตากินคนเดียวเลย
อืมอื
นี่
ม
โอเคครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ
หวานอยู่